ดีแม็กแบรนด์หลักสี่ประตูผ่อนถูกค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนักสือนะคะนักสือมาพามาพบกับ Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว S ตัวเริ่มต้นกับค่างวดเพียงแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท คันนี้นะคะ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ขายเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ แล้วก็รถสวยๆนะคะเดิมๆเน้นใช้งาน แต่ว่าแอบแต่งแม็กใบพัดมาให้ แล้วก็ยางที่ร้านหนูเปลี่ยนให้ใหม่ยางปี ยี่สิบห้า เลยใช้งานได้อีกยาวๆเลยจ้ะพี่จ๋า ตัวรถโครงสร้างรถเดิม แต่ว่าคันนี้เขาตีตู้ เครื่องเสียงตรงแผงประตูซ้ายขวามา ถ้าพี่ไม่ชอบเดี๋ยวหนูเก็บงานออกให้หมดเลยนะคะ ไม่ใช่ปัญหาบอกเลยว่าเป็นเรื่องจิ๊บจอยมากอะตัวรถเดิม body เดิมแค่หลดแต่ทรงนิดหน่อยเนาะแล้วก็ liner นะคะ ไม่ได้มีการเจาะมานะคะเม็ดอาร์คท้ายเดิมๆเลย มาดูฝั่งคนขับ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ กระจกปรับระบบไฟฟ้า หน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธได้อันนี้เจ้าของคนเดิมติดเพิ่มมานะคะพี่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ หน้าห้องเครื่องก็คันนี้นะคะคันหน้านะคะเดิมแล้วก็แผ่นเพจอยู่ครบนะจ๊ะก็แผ่นกันความร้อนยังอยู่แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของอยากรู้เพิ่มเติมคันนี้เบอร์โทรที่ไลน์ปักหมุดด้านล่าง ต่างจังหวัดบริการทำสัญญาถึงที่ส่งได้ฟรีถึงบ้านจ้า